สวัสดีค่ะทุกคน อตอนนี้ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำการใช้ให้กับลูกค้าทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าใช้ยังไงให้มันเกิดผลดีนะคะสำหรับคนที่ใช้ทั้งเซรั่มณัชชาแล้วก็มิราเคิลเลยนะคะ เราจะเริ่มจากตัวเซรั่มณัชชาก่อนนะคะ เซรั่มณัชชานะคะหยีจะแนะนำอยู่ตลอดนะว่าให้ทุกคนแบบนวดเลย เวลาที่ลงเซรั่มแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวแบบ ใต้ตรงใต้ตาหรือว่าอะไรนี้เลยนะ เราสามารถทาได้ทั้งหน้านะคะ เนี่ย เพราะว่ามันอ่อนโยนนะคะ มันใช้ได้ทั้งหน้าเลยนะคะ ทุกวันนี้หยีจะใช้เป็น night cream day cream แล้วก็ใต้ตานะคะ แต่นี้เราก็เรียกว่า night serum เนาะ เออ night serum day serum อะไรก็ว่าไป เห็นไหมคะ อันนี้นวด อันนี้คือเราเพิ่งอาบน้ำเลยนะ แล้วเราก็ ถ่ายในห้องน้ำนะคะ บริเวณที่มันมีแสง มันก็จะได้แบบเห็นผิวเราชัดๆด้วยเนาะ เห็นไหมพอผิวเราเนี่ย พอมันอยู่กับแสงอะ มันยิ่ง มันยิ่งดีนะคะ แล้วมันจะถ่ายรูปสวยด้วย เห็นไหม มันจะมีความเงาเงาวาวๆอันนี้ก็นวด นวด นวดจนมันซึมนะคะ มันก็จะไม่ได้ใช้เวลานานมากหรอก แต่มันก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณที่แต่ละคนใช้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่ผิวปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะ จะทารอบเดียวก็ได้นะ แต่ถ้าในช่วงฟื้นฟูอะ อย่างที่เราเคยทำคลิปสองแห้งสามแห้งไป ทุกคนสามารถหยดเพิ่มได้นะคะ เห็นไหม เนื้อเซรั่มเราจะใสแล้วก็มีความเข้มข้นนะคะ มันจะไม่เหลวเป็นน้ำนะคะ อยากให้เห็นชัดๆด้วย วันนี้หยีจะทาสองแห้งก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยเราเดินรับแดด ใช้เวลานานนะคะ ผิวเรามันก็จะหมองคล้ำนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็ ประคองตัวเองเอาไว้นะคะ คือฟื้นฟูไว้อยู่ตลอดนะคะ เวลาที่ถ้าช่วงไหนเราไม่ได้ออกแดดอ่ะ มันจะได้กลับมาขาวใสเร็วๆนะคะ อย่างช่วงนี้เราก็เน้นให้ผิวมันแน่นกระชับ แล้วก็เรียบเนียนไปก่อนนะคะ ยังไม่ได้เน้นในเรื่องขาวใสมาก เห็นไหมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับกิจกรรมของแต่ละคนด้วย แต่หยีจะเป็นคนที่นวดนานมากนะคะ นวดแบบ ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราจะใช้ช่วงเวลาเนี้ย คือแบบกระตุ้นน้ำเหลืองที่บริเวณใต้ชั้นผิวด้วยนะคะ และเราสามารถใช้มือเราเนี่ยนวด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 ลงน้ำหนักเขาได้เลย เพราะว่าในตัวเซรั่มอ่ะมันเป็นเนื้อใสใช่ไหม มันไม่ได้มีแบบเหมือนพวกเวลาที่เราขัดหน้านั้นนะ มันอาจจะทำให้เราระคายเคืองได้นะคะ แต่สำหรับคนที่ผิวมีปัญหาอยู่ เช่นสิวรอยสิวอันเนี้ยหยีเป็นสิวขึ้นตรงเนี้ย บางทีถ้าช่วงที่เป็นสิวใหม่ๆนะคะ หัวสิวมันเปิดหรือว่า เอ่อ รูสิว รูขุมขนมันเปิดกว้างอ่ะ อันเนี้ยเราอาจจะรู้สึกยิบยิบหน่อยนะ แต่ว่ามันจะเป็นแค่แป๊บเดียวก็หายนะคะ นี่ ทาหน้าแล้วก็อย่าลืมทาคอ ก็สำหรับคนที่ถ้าเกิดว่าวันนี้ทุกคนอาจจะบางคนส่วนใหญ่จะใช้แค่เซรั่มใช่ไหม คุณก็จบได้เลยค่ะ ก็ลงกันแดด แล้วก็หรือว่าใครจะมีรองพื้นอะไรตัวเองก็ใช้ไปนะคะ แต่สำหรับเราก็เราจะขอลงอีกตัวหนึ่งก็คือ มิราเคิลครีม ค่ะ มิราเคิลครีม ก็อันนี้ใช้เยอะไปหน่อย อันนี้ใช้เยอะไปหน่อย มันติดมือมาแล้ว คือถ้ามันใช้เยอะเราก็นวดไปค่ะ มิราเคิลครีม นี่คือเรานวดจนซึมไปเลยนะ เพราะมันเนื้อครีมอ่ะมันจะเข้มข้นแต่มันซึมเร็วมากค่ะ มันซึมเร็วแล้วมันก็ไม่เหนอะหนะด้วย หยีชอบใช้คู่กันเพราะว่ามันมีความรู้สึกส่วนตัวเรารู้สึกว่าเอ้ยพอนวดแล้วเราเราหน้าเรามันสบายๆดีค่ะ ยิ่งพอตอนกลางคืนใช่ไหมเราทาไป แล้วตอนเช้าเราตื่นมาหน้าเรามันจะแบบ ดูมีความอิ่มน้ำอยู่อะค่ะ แล้วก็ชุ่มชื่น อืม อันนี้ก็คือเสร็จ เสร็จแล้วในขั้นตอนของการบำรุงนะคะ แสงแดดมันอาจจะช่วยให้แบบผิวเราอะมันดูแบบ เป็นเงาๆหน่อย บางคนอาจจะคิดว่าเป็นแบบหน้ามัน แต่ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือมันซึมหมดแล้ว มันซึมหมดแล้ว แล้วเราก็ จบแล้วนะคะ แต่คือเป็นคนที่ชอบแบบถ่ายอยู่ตรงแสง เพราะเรามีความรู้สึกว่า เอ้ย มันทำให้เราผิวเราอะมันดูดี อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะ เห็นไหม เนี่ย มันมีความชุ่มชื่นดีค่ะ มิราเคิลเนี่ยเราก็ลงแค่รอบเดียวไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องแบบลงเยอะแบบณัชชานะคะ แล้วยิ่งถ้าอย่างณัชชาเนี่ย คนที่เป็นฝ้ากระเยอะๆเนี่ย คุณลงแบบสองแห้งสามแห้งแล้วก็ทาแค่ตอนกลางคืนก็ได้ หรืออย่างบางคนพอตอนเช้าอ่ะ ก็ขี้เกียจนวดใช่ไหม ก็อาจจะลงเป็นมิราเคิลครีมอย่างเดียวก็ได้ค่ะ มันก็จะแบบจบขั้นตอนได้เร็วขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ